ขออนุญาตบาดคำเด้อปู่เอ้ยที่ลูกหลานได้เฮ็ดหยังผิดลงไป หรือว่าลูกหลานได้ลบหลู่ ลูกหลานก็ขออภัยอยู่ที่นี่เด้อ
ขอ
มื้อนี้เป็นบุญข้าวประดับดินก็มาขออโหสิกรรม
ให้
เด้อครับ
ขอให้ เจ้าที่เจ้าทางหรือว่า อะไรต่างต่างก็ตาม ให้ อภัยแก่ลูกแก่หลานด้วย ลูกหลานมาขอขมาในมื้อนี้
ถ้าลูกหลานได้เฮ็ดหยังล่วงเกินไปก็ขออภัยอยู่ที่นี่เด้อเด้อ
สาธุ มื้อนี้เฮามาเฮ็ดบุญข้าวประดับดินรู้สึกว่ามีความสุขเนาะเพื่อนเนาะ
แม่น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 
แม่นแม่น
เออดีเนาะ
ว่าอยู่บ่โอมเฮาก็ว่าคือโตเด้
รู้สึกว่าได้บุญหลายเดะ ของจริงเพื่อน โอ้ยเนาะหิวข้าวดีว่าเอ้าโอมมาเมียไปกลับบ้านกินข้าวเฮา
เอ้า มันยังบ่ทันได้มาอีกบ่อยู่
โอ้คือนานมาแต่มึงสิเป็นหยังเอามาเนาะ
ไปไปไปหากินต้มมาม่าไปยืนเฮ็ดหยังหั่น
มีข้าวด้วยนี่เนาะโอ้ยมาถามเนี่ยตอนอยู่วัดตู่เป็นหยังคือบ่ย่างนำเฮากับเนยมาหึ
เออเป็นหยังคือบ่ย่างมาไปยืนเฮ็ดหยังอยู่หั่น
เราว่าเราเห็นคนหรืออิหยังบุ นั่งกินข้าวอยู่ข้างกำแพงแบบมูมมามมาก เหมือนตายอดตายอยากมาเลย
เพ้อเจ้อเว้าไปทั่ว
เนาะ โอ้ผีหรือขอทานวะเฮาอยากเจอว่ะผีหรือขอทานนะเฮาอยากเจอ อยากเจอเน้นๆนะเพื่อนอยากเจอเน้นๆนะเออโอ้ย
มึงอย่าเฮ็ดเป็นเรื่องเล่นๆเด้เรื่องนี้มันบ่แม่นเรื่องเล่นๆเด้
โอ้ยแค่นี้นึ
เฮ้ย
ง เราขอโทษสั่น โอ้มันจักโมงแล้วเพื่อนโอ้เดึกแล้วป้าป้ากลับบ้านกลับบ้านเพื่อนกลับบ้านกลับบ้าน
ฮะ
ไปแยกย้ายเรา
เลิกเลิกแยกแยกกลับเมือกลับเมือ
กลับบ้าน แยกแยกแยกนอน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 
ไปมาไปกินข้าวเราหิวข้าวไส้สิขาดแล้วเนี่ย
ไปกินข้าวร้านใดอีก โอ้ลืมเขาเจ้าปิดร้านเนาะมันเลิกแล้วเราสิหากินต้มมาม่าบ่เรา
โอ้ย
ไปกินต้มมาม่า
บ่ยามมื้อแลงยามมื้อแลง
โอ้ยกูกลัว
ต้มมาม่าวะเฮ้ยบ่อยากกิน
แม่นกินต้มมาม่าดีกว่า
เนยไม่ถ่าเราเลยนะเนย
เออสุกี้ก็แซ่บไป
อยากกินข้าว
เปล่านั่นล่ะมันสิพูดถึง เสียดายของ
ดมบ่
อะไรวะเคยได้ยิน
ยาย
เออ
เมื่อคืนแก๊บฝันเห็นผีเขาเจ้ามาขอเขา
อืม
บัดทีนี้บักหลานั่นไปเว้าลบหลู่เพิ่นบักหลาสิเฮ็ดจั่งใดฮึ
เออ บาดคันบักหลาฝันแนวนั้นเฮาก็ต้องไปขอขมาเพิ่นแล้วก็เอาอันของเซ่นไหว้ไปพอดีมื้ออื่นก็เป็น
เด้อมื้อนี้กับผมมาขอขมา สิ่งต่างๆ ที่เว้าไปผมอาจจะลบหลู่ท่านทั้งหลายนะครับขอให้อโหสิกรรมแก่ผมเด้อ มื้อนี้ก็เอาของมาถวายเพื่อเป็นการอโหสิเพื่อเป็นการให้ท่านอโหสิกรรมให้แก่ผม เด้ออโหสิกรรมให้ผมเด้อครับ สาธุ
เอาเริ่ม
ล่าสุดแทบไม่ได้ถ่ายอยู่
ยังรอเธออยู่เสมอ วันเวลาล่วงเลยยังละเมอ เธอ ไม่ เท่าไร ว่านานแค่ไหน ความคิดถึงไม่เคยจาง ไม่มีวันกลับมาเหมือนเดิมความรักของเราที่เคยสดใส แม้มันคงเป็นไปไม่ได้ให้รักของเราเป็นอย่างที่หวัง ถ้าเธอรู้วันนี้ตอนนี้ฉันยังไม่ลืมความหลัง แม้วันนี้ความรักเราพังอยากให้รู้ฉันยังรักเธอ
ปายน้อยลำซิ่ง
เอาพี่เนยไม่ไปเต้นกับพี่ป้ายบ้างเหรอ
เป็น
อี หรอ